ในสถานการณ์แพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยขณะนี้ แนวทางสำคัญที่จะสามารถหยุดการแพร่ระบาด นั่นคือการหยุดกิจกรรมและอยู่กับบ้าน ตามที่ภาครัฐรณรงค์ ทางกลุ่มจึงเห็นว่าการทำแอป Hope and Health เพื่อช่วยคลายเครียด ลดความเบื่อหน่ายขณะอยู่บ้านค่ะ
แอปพลิเคชันออกกำลังกายอยู่ที่บ้านในช่วงที่มีสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนมีระยะห่างทางสังคมที่เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังไม่สามารถไปออกกำลังกายในที่ที่มีผู้คนจำนวนมากได้ ทางกลุ่มจึงมองเห็นว่าควรที่จะให้มีการออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ โดยมีการร่วมมือกันระหว่างทางแอปพลิเคชันกับทางร้านค้า หรือร้านสะดวกซื้อ ในการให้ประชาชนได้มีการออกกำลังกาย ซึ่งจะเป็นการนับจำนวนครั้งที่ได้ เพื่อใช้เป็นการสะสมแต้มหรือเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มแรงจูงใจในการออกกำลังกาย ให้คนที่อยู่บ้านเฉยๆได้มีการออกกำลังกาย ส่งผลให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มยอดขายให้แก่ทางร้านค้าด้วย
แอป Hope and Health ประกอบด้วยข้อมูลส่วนตัว ชื่อและอายุของผู้ใช้ แผนการออกกำลังกายจะประมวลตามอายุของผู้ใช้งาน ส่วนสิทธิในการแลกซื้อของทางร้านค้าจะต้องกำหนดไว้ว่าออกกำลังกายไปกี่แต้มถึงจะได้ส่วนลด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ